กล้วยมารักมัน
ป้าตีน้ำแข็งใสโบราณนะ ป้าขายน้ำแข็งใสยังแข็งแรงอยู่เลยน่ะ ออกกำลังกายด้วย
จ้า
นี่ครับ นี่ใครอยากมาต้องมานะครับร้านนี้น้ำแข็งใสก็โบราณนะครับคนทำก็โบราณครับ นี่ครับโหป้าให้ไม่ยั้งจริงนะเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยป้า
สิบบาทจ้ะ
สิบบาทโอ้โหข้าวสามสิบบาทก๋วยเตี๋ยวสามสิบบาทเนาะน้ำแข็งใสสิบบาท เออ
ใส่นมอีก
สุดยอดเลยครับ โอ้โหป้ากำไรยังมีอยู่นะ
นิดหน่อย
นิดหน่อยนะกำไรน้อยแต่กำไรนะป้าบอกเออนี่ครับ
เรามันอยู่ลึกไง
จ้า
ป้ายกให้หนูดูอีกทีนึงกี่บาทนะป้า
สิบบาทจ้า
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลย